คือการแต่งตั้งเนี่ยนะ มันมีพระราชตำรวจแห่งชาติ ปี 65 เนี่ยนะ เขาระบุไว้ชัดเจนในขั้นตอนที่จะแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะเป็นยังไงนะครับโดยมาตรา 78 นะครับเขาให้ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอรายชื่อบุคคลที่สมควรจะได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต่อคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ ใช่ไหมฮะ โอเคก็เป็นหน้าที่ของนายกนะแต่การเสนอชื่อเนี่ยมันเสนอตามอำเภอใจมันไม่ได้ มันต้องมีกฎหมายพูดง่ายกฎกติกาของบ้านเมืองเนี่ยเหมือนเราปกครองกันเนี่ยมันก็ต้องมีกฎหมายใช่ไหมใครไปฆ่าใครไปปล้นใครมันก็ผิดกฎหมายต้องรับโทษไป นะในการ บริหารราชการก็เหมือนกัน นะมันก็ต้องมีกติกาไม่ว่าจะเป็นแต่งตั้งตำรวจแต่งตั้งทหารพลเรือนอะไรต่างๆมันก็มีกฎระเบียบของแต่ละกระทรวงทบวงกรมไป สำหรับตำรวจในการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาบอกให้นายกเป็นผู้เสนอชื่อใช่ไหมรองนะ เสนอต่อคณะกรรมการก.ตร.โดยมี กฎหมายระบุไว้เห็นต้อง คำนึงถึงความรู้คำนึงถึงอาวุโส ความรู้ความสามารถประกอบกัน หนึ่งมีอาวุโสสองความรู้ความสามารถประกอบกันโดยเฉพาะความรู้ความสามารถเนี่ยต้องคำนึงถึง ประสบการณ์ในงานป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมเป็นหลัก ใช่ไหม เอาล่ะทีนี้สี่คนเนี่ยนายกก็ต้องพิจารณาตามนี้ นะตามนี้ ในอดีตเนี่ยนะ การแต่งตั้งมาทั้งหมดจนถึงพี่นะเขาใช้อาวุโสระดับหนึ่งเท่านั้น นะอันดับหนึ่งถือว่า คนเนี่ยที่รับราชการมาตั้งแต่เป็นนายตำรวจใหม่ๆร้อยตำรวจตรีถึงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกมันผ่านงานสืบสวนสอบสวนป้องกันปราบปรามอาชญากรรมมาเยอะแล้ว นั้นทุกคนก็มีความรู้ความสามารถถ้าไม่มีความรู้ความสามารถคงเป็นได้แค่สารวัตรผู้กำกับผู้การแค่นั้นเองใช่ไหมนี้มาถึงขั้นนี้ถือว่ามีความรู้ความสามารถเพราะฉะนั้นไม่ให้เกิดปัญหาในองค์กรก็เบอร์หนึ่งตลอด มันก็จะสงบสุขมาโดยตลอด พอมาคุณประยุทธ์ยึดอำนาจปี 57เนี่ย แทนที่จะแต่งตั้งตามอาวุโสก็มาแต่งตั้งตามอำเภอใจ มันก็เลยยุ่งมาถึงทุกวันนี้ไง แต่งตั้งตามอำเภอใจก็คือแทนที่จะแต่งตั้งรองอันดับหนึ่งนะ ใครวิ่งเต้นชอบใจใครถูกใจใครใครจะดีใครจะเลวกูไม่รู้ ตั้งตามอำเภอใจ งั้นสมัยคุณประยุทธ์ก็จะตั้งพลเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วถามดีเลวยังไง ก็มาดูผลสิคุณสมยศพอเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหลังเกษียณไปก็บอกงานตำรวจเป็นงานไซไลน์เท่านั้น เห็นจิตสำนึกของเขาไหมเขาไม่ได้สนใจที่จะทำงานตำรวจเลย ก็ทำเพื่อแสวงหาผลประโยชน์อย่างอื่นเท่านั้นเองและผลที่สุดนะ ตอนพี่เป็นประธานกรรมาธิการปปช. ก็ชี้มูลความผิดคุณสมยศ นะที่มา ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบในกรณีคดีบอสอยู่วิทยาจำได้ไหมไปช่วยเหลือเขาอะไรต่างๆพี่ชี้มูลเสร็จแล้วก็ส่งไปให้ปปช.ปปช.ก็ชี้มูลปปช.ก็ชี้มูลความผิดแล้วต้องถูกดำเนินคดีใช่ไหมนอกจากนั้นคุณสมยศยังขึ้นเงินเดือนตัวเองในฐานะที่เป็นนายกสมาคมฟุตบอลอีก
ครับ
ผิดกฎหมายเขาร้องมาแล้วเป็นไงบริหารสมาคมฟุตบอล
อืม
ลอยถ้วยเลยตอนนี้ใช่ไหมนี่แหละเป็นผลเกิดจากการ
ครับ
คัดคนไม่ถูกต้องนะครับมาเป็นผู้นำหน่วย
มันก็เลยเชื่อมโยงมาถึงรอบนี้เลยเหรอครับใช่ไหม
คือฟังผมอีกนิดหนึ่ง
ครับ
นะแล้วหลังจากนั้นนะประยุทธ์ก็ตั้งจักรทิพย์เป็นผบ.ตร.อีก แล้วเป็นผลเป็นไงปปช.ก็ชี้มูลจักรทิพย์ทุจริตต่อหน้าที่ นะแล้วก็มาตั้งสุวัฒน์ตั้งดำรงศักดิ์พวกนี้ข้ามกันหมด นี่พอตั้งข้ามกันหมดนอกจากจะได้คนไม่ดีแล้วนะ เกิดปัญหากับบ้านเมืองแล้วเนี่ยมันเป็นไงมันก็จะเกิดความคิดนะว่าต่อไปนี้ไม่มีอาวุโสแล้ว
อ๋อ
ใช่ไหม ใครจะวิ่งเต้นผู้มีอำนาจ นะใครจะแสวงหาผลประโยชน์ให้ผู้มีอำนาจอะไรต่ออะไรยังไงก็ได้เพื่อหวังที่จะให้ตัวเองเป็นใหญ่ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดไอ้ความ ไม่มีความสามัคคีเกิดความทะเลาะเบาะแว้งแข่งแย่งชิงดีเชิงเด่นนะแล้ว งานตำรวจจะเป็นไง ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนไหมองค์กรมันก็เละมาถึงทุกวันนี้จากการที่ไม่ยึดหลักของกฎหมาย เพราะฉะนั้นในคราวนี้ เอาละก่อนหน้านี้ นะคุณประยุทธ์ จะมาตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทีแล้วใช่ไหม ก็ได้พูดคุยกันนอกรอบกับกตล.ทั้งหลาย นะสรุปแล้วกตล.จำนวนมากเลยเขาก็ไม่เห็นด้วย ใช่ไหม คุณประยุทธ์ก็ต้องถอยไป เลยยังไม่ได้แต่งตั้ง เลยตกมาเป็นภาระหน้าที่ของคุณเศรษฐา นะครับที่จะแต่งตั้ง เอาละ คุณเศรษฐาก็ต้องแต่งตั้งตามกฎหมายเนี่ย ถูกไหมจะนอกกฎหมายเนี่ยอะไรไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ผม ชมคุณเศรษฐาอย่าง ที่คุณเศรษฐานะกล้าในการที่จะตัดสินใจ ในการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในครั้งนี้ นะครับ นะแต่จะผิดหรือถูกนี่คนละประเด็น นะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคุณเศรษฐาจะต้องยึดหลักคำนึงถึงอาวุโสความรู้ความสามารถประกอบกันนะโดยเฉพาะประสบการณ์ในงานสืบสวนสอบสวนป้องกันปราบปรามอาชญากรรม
อืม
นะมันจะยึดอย่างไงล่ะ อาวุโสมันชัดเจนเป็นรูปธรรม ใช่ไหมฮะ1 2 3 4ไอ้นี่อาวุโสกว่าใช่ไหมฮะคนนี้โอ้โหอันดับไหนชัดเจนแต่ความรู้ความสามารถ ในการสืบสวนสอบสวนป้องกันปราบปรามอาชญากรรมคุณดูยังไง
อืม
นะประชาชนก็จะไม่เข้าใจหรือคุณเศรษฐาจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจหรือกตล.จะเข้าใจหรือไม่เข้าใจนะก็จะมองว่าเอ้ยนี่รองผบ.นะ
ครับ
นะใคร มีผลงานในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมตอนนี้ถือว่ามีผลงานในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมมากกว่าคนอื่นเลยไม่ใช่ รองผบ.เนี่ยก็จะมีรองบริหารรองฝ่ายสืบสวนปราบปรามป้องกันอาชญากรรมความมั่นคงนู่นนี่ มันอยู่ที่ผบ.มอบหมายให้ใคร มอบหมายให้ลอยเป็นรองฝ่ายบริหาร ลอยก็จะไม่มีหน้าที่ไปปราบปรามคดีโน้นคดีนี้อะไรก็ได้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นมันจะมองตรงนี้ไม่ได้ การมองตรงนี้มันต้องมองถึง ตั้งแต่คุณรับราชการมาเนี่ย เป็นร้อยตำรวจตรีเป็นนายตำรวจใหม่ๆจนกระทั่ง20 ปี 30 ปี 30 กว่าปีมาเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคุณ นะมีผลงานในการสืบสวนสอบสวนป้องกันปราบปรามอาชญากรรมแล้วก็เอามาผสมกับอาวุโสถูกไหมแล้วถึงจะตัดสินใจเลือกใคร เพราะฉะนั้นในวันนี้ก่อนที่คุณเศรษฐา นะจะตัดสินใจเลือกใครหรือเลือกคุณต่อศักดิ์กันเนี่ยมันจะต้องมีการชี้แจงผลงานของทั้ง4คนนี้มาให้ชัดเจน ว่าอาวุโสใครผมเชื่อแน่จะมีขึ้นเพราะมันง่ายถูกไหมฮะ1 2 4ความรู้ความสามารถในการสืบสวนป้องกันปราบปรามอาชญากรรม คุณลอยรับราชการมา34 35 ปีมีผลงานอะไรบ้าง นะอ้าวคุณ สุรเชษฐ์มีอะไรบ้างคุณกิติรัตน์มีอะไรบ้างคุณต่อศักดิ์มีอะไรบ้าง นะ เอาออกมาให้เป็นรูปธรรม นะแล้วก็ให้กตร.เขาตัดสินใจ
ครับ
ผมเชื่อว่าไม่มีนะเอาเราไปดูเจตนารมณ์นะ เจตนารมณ์นะก็บอกว่าการคัดเลือกข้าราชการตำรวจให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะต้องพิจารณาเรียงตามลำดับ โดยยึดหลักอาวุโสสูงสุด นะ ในส่วนของความรู้ความสามารถ ต้องพิจารณาจากประสบการณ์ในการสืบสวนสอบสวนหรืองานป้องกันปราบอาชญากรรม ที่เป็นรูปธรรมเห็นชัดเจนเป็นสำคัญ จะต้องเอาละต้องชัดเจนเลยนะเป็นรูปธรรมเพราะฉะนั้นคุณต้องเอางานตั้งแต่ร้อยตำรวจตรีมาใช่ไหมทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อลดการใช้ดุลพินิจของผู้บัญชา เพราะถ้ามาใช้ดุลพินิจของผู้บัญชาอย่างเดียวนะ มันก็จะเป๋มันก็จะไม่มีหลักถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ถึงให้ยึดตามนี้ นี่เราจะมาดูที่ว่า ในการพิจารณาวันนี้นะ นายกนะได้เสนอรายชื่อให้กรรมการตำรวจเองคณะกรรมการข้าราชการตำรวจพิจารณาแล้ว เท่าที่สรุปว่ามีมติ10 ต่อ 1 10 ต่อ 1 เห็นชอบให้ พลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่14นะเพราะฉะนั้นกตล.ทั้งหมด10คนเนี่ยยกเว้น1คนเนี่ยนะ1คนก็คือพลตำรวจเอกอังสนานนท์ นะครับซึ่งยืนยันมาโดยตลอดว่าต้องอาวุโสเท่านั้นใช่ไหมเพราะตัวเขาเคย นะ ตอนผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยพลตำรวจเอกเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง จากทิพย์ชัยจินดาเป็นผู้การ191จากผู้การ191จะต้องเป็นผู้ช่วยผู้จัดการ เป็นรองผู้จัดการแล้วถึงจะมาเป็นผู้จัดการใช่ไหมแต่ไอ้ความที่ปล่อยให้มีวิ่งเต้นกันได้อะไรต่างๆนะ ปรากฏว่าขึ้นมาเป็นจากทิพย์ขึ้นมาเป็นรองแล้วก็แซงเอกเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมันเป็นไปได้เลย นะครับนะมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในการแต่งตั้งครั้งนี้ จะแต่งตั้งต่อศักดิ์นะขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติข้ามเบอร์1 2 3ได้คุณจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า ต่อศักดิ์มีความรู้ความสามารถในการสืบสวนสอบสวนป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม
ครับ
เหนือกว่าคนอื่นยังไงใช่ไหม
แล้วโดยส่วนตัวเหมาะไหมครับสำหรับพี่ต่อ
นี่กำลังจะพูดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเอาผลงาน
อืม
ของทุกคนนะตั้งแต่รับราชการตำรวจใหม่ๆนะขึ้นมาจนถึงเรามาประกวดกันเลยถามว่ามีไหมวันนี้ รับรองไม่มีใช่ไหมแล้วเรามาดูประวัติที่แต่ละคนแต่ละคนที่จะให้ชี้แจงก่อนตลก่อนกตลจะมีมตินะ มีไหมผมจะยกตัวอย่าง นะครับ เอาเฉพาะคนอื่นนะ คนอื่น3 คนเบอร์1เบอร์2เบอร์3เข้ารับราชการคนมาคนละ31 ปี31 ปีก็คงตั้งแต่อายุ23 24นะ31 ปีนะ แต่ต่อศักดิ์นี่ นะรับราชการมา24 ปี นะ ห่างกับคนอื่นก็7 ปี8 ปี ไม่เป็นไร คุณอาจจะอาวุโสกว่าคนผลงานดีกว่าคนอื่นก็ได้แต่ลองดูการดำรงตำแหน่งของคุณดินะ ตอนเป็นรองผู้กำกับถึงผู้กำกับนะ รองผู้กำกับถึงผู้กำกับน้องนึกตามนะหลักเกณฑ์เขา ต้องดำรงตำแหน่ง4 ปี แต่ต่อศักดิ์เนี่ยดำรงตำแหน่งแค่3 ปี ก็ขอยกเว้นกระโดดข้ามมาแล้วมาเป็นผู้กำกับ นะ ระยะเวลาที่ยกเว้นล่นไปแล้ว1 ปีใช่ไหมพอเป็นผู้กำกับรองผู้การ เขาต้อง5 ปีนะคนอื่นต้อง5 ปีถึงจะเป็นรองผู้การได้แต่ต่อศักดิ์2 ปีเป็น นะล่นไป3 ปี นะครับรองผู้การเนี่ยถึงผู้บังคับการต้องใช้เวลา5 ปี น้องเชื่อไหมต่อศักดิ์ใช้เวลา10 เดือน คนอื่นต้องใช้เวลา5 ปีต่อศักดิ์ใช้เวลา10 เดือนย่นเวลาไปอีก4 ปี 2 เดือน นะผู้การเป็นรองผู้จัดการใช้เวลา2 ปีต่อศักดิ์ใช้เวลา8 เดือน นะย่นเวลาไป1 ปี 4 เดือน นะแล้วหลังจากนั้นจากรองผู้จัดการเป็นผู้จัดการ1 ปี นะผู้จัดการเป็นผู้ช่วย1 ปีผู้ช่วยเป็นรองก็1 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ คนอื่นก็ใช้หลักเกณฑ์เนี่ย31 ปีนะ ถึงจะเป็น รองผบ.ตร.ได้นะ ต่อศักดิ์ใช้เวลา 24 ปีนะ เพราะฉะนั้นระยะเวลาที่ได้รับการยกเว้นไปทั้งหมดเนี่ย9 ปี 6 เดือน นะซึ่งเขาสรุปไปแล้วว่าถ้านับจำนวนปีตามหลักเกณฑ์นะ แล้วก็ถ้าต่อศักดิ์ขึ้นได้ตามหลักเกณฑ์นะ เหมือนกับทุกคนนะ จะเป็นได้แค่รองผู้ว่าการเท่านั้นเองยังไม่ได้เป็นนายพลเลย
อื
นะเพราะฉะนั้นขนาดนี้เอารัดเอาเปรียบคนอื่นเข้ามาขนาดไหน
ม
ใช่ไหม นะแล้วถามว่าตัวนี้มีการพิจารณากันในกตร.ไหม ใช่ไหมฮะนะ พอมีมติอย่างนี้นะ หากมีการฟ้องกันนะ เอาเลย บันทึกชาวเลขนะที่ประชุมมีใครพูดอย่างไงอย่างงู้อย่างนี้อย่างนั้นอะไรต่างมีไหมมาแถลงผลงานในด้านการสืบสวนป้องกันปราบปรามอาชญากรรมไหม มาดูระยะเวลาการลงตำแหน่ง ต่างๆของทุกคนไหมอะไรต่างๆก่อนให้คนตัดสินใจใช่ไหมถอดคำพูดถอดชาวเลขมา
อืม
รับรองไม่มี
ครับ
ใช่ไหมเมื่อไม่มีก็จะถือว่าการแต่งตั้งครั้งนี้นะที่เอาผู้มีอาวุโสระดับ4ไปดำรงตำแหน่งโดย ไม่ให้ผู้ที่มีอาวุโสระดับหนึ่งก็ได้เป็นเนี่ยมันเป็นการชอบด้วยมาตรา 78 หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้น กฎหมายฉบับนี้นะ ในมาตรา 87 นะน้องจะต้องเข้าใจว่า ข้าราชการตำรวจผู้ใดที่ไม่รับความเป็นธรรมจากการแต่งตั้งนะ อย่างนี้ตั้งเบอร์ 4 ไป มันข้าม 1 2 3 ไปได้ไง เพราะฉะนั้น 1 2 3 ถ้าเขาถือว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเขามีสิทธิ์ ร้องทุกข์ต่อคณะกรรมการพัฒนาระบบคุณธรรม ซึ่งคณะกรรมการจะต้องพิจารณาให้เสร็จภายใน 30 วัน อาเรามองภาพวันนี้ นะ แต่งตั้งมีมติแต่งตั้งต่อศักดิ์พรุ่งนี้เสนอเลยกราบบังคมทูลโปรดเกล้าใช่ไหม ไปโปรดเกล้าลงมาใช่ไหมเอาละนี่เขาก็โปรดก็โปรดไปนี่ก็ใช้เวลา
อีก30 วัน
30 วัน ถ้า 30 วันคณะกรรมการพัฒนาระบบคุณธรรมเขาพิจารณาแล้วเห็นว่าการแต่งตั้งอย่างนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เป็นไงนายกต้องถอดถอน ถูกไหม ถอดถอนแล้วก็ต้องมีความผิดตามกฎหมายที่ไม่ดำเนินการตามกฎหมายเท่านั้นยังไม่พอนะน้อง เราก็ไม่แน่ใจว่าคณะกรรมการพัฒนาระบบคุณธรรมจะวิจัยตรงไปตรงมาไหม เพราะคณะกรรมการพัฒนาระบบคุณธรรมก็เก่งส่วนหนึ่งก็เป็นข้าราชการ
อืม
อาจที่ยังเกรงอกเกรงใจนายกรัฐมนตรีบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ กฎหมายเขากำหนดในวรรคต่อมาว่า ถ้า ไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรมนะผู้ที่เสียสิทธิ์เนี่ยสามารถไปฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุดได้ ไม่ต้องฟ้องศาลปกครองนะกลางนะไปฟ้องศาลปกครองสูงสุดเลย มันได้เร็วขึ้นไง นี่ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยเขาจะต้องเรียกนะข้อเท็จจริงต่างๆนะ ในที่ประชุมมา คุณประชุมใครพูดว่ายังไงบ้างมีบันทึกชวเลขยังไงมีการนำ ไอ้หลักฐานนะความรู้ความสามารถประสบการณ์ในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทั้ง4คนเนี่ยมาแสดงไหมมีการอาวุโสอย่างเงี้ยนะ มาแสดงไหม ถ้าไม่มี พี่รับรอง 100% เลยศาลก็ต้องพิพากษาว่าการแต่งตั้งครั้งนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายเมื่อไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วเป็นไงก็ต้องยกเลิกที่เสนอโปรดเกล้า นะแล้วคนที่เสนอ ไม่ใช่คนที่เสนออย่างเดียวนะคนเดียวนะ อีก10คนเนี่ยที่เห็นชอบด้วย ก็ต้องถูกฟ้องและมีความผิดด้วย นะก็ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะแล้วในกรณีเช่นนี้ในวรรคสุดท้ายของมาตรา 87 นะเขายังรู้ว่าจะเป็นใครไปรับเงินรับผลประโยชน์อื่นใดนะ หรือแอบอ้างอำนาจของบุคคลใด ตอนนี้เราไม่รู้คุณเศรษฐาก็น่าจะอ่าน 78 87 เนี่ยนะ ได้ถูกไหมไม่ต้องอ่านเรื่องการแต่งตั้งมาดู2มาตราเนี่ยนะ อ่านแค่นี้ต้องเข้าใจแต่ผมไม่แน่ใจว่าคุณเศรษฐาเนี่ยไปรับไปสั่งจากใครมานะถึงกินดีหมีกูไม่สนใจกฎหมายนะเอาคุยเอาอย่างเงี้ยนะงั้นถ้ามีการแอบอ้างบุคคลใดนะหรือมีการกระทำมิชอบเพื่อให้มีการแต่งตั้ง นะหรือไม่แต่งตั้งผู้ใดดำรงตำแหน่งเนี่ยนะ ถือว่าผิดตามกฎหมายนี้ต้องจำคุก5 ปีนะครับนะอันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่จะเรียนให้น้องผู้สื่อข่าวให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่า มติกตร.ในการแต่งตั้งครั้งนี้มันชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อย่างไง
ขออนุญาต ขออนุญาตเรียนถาม
นะส่วนหน้าที่ ต่อจากนี้ไปนะ ก็เป็นหน้าที่ของ ผู้ที่รับความเสียหายนะคือรองเบอร์1เบอร์2เบอร์3ที่ถูกข้ามไปเขาจะตัดสินใจยังไงอาจจะยอมรับสภาพแล้วก็ว่าไปมันเรื่องของเขาใช่ไหม
ฟ้องเรา ค่ะ
แต่ถ้าก็ไม่ยอมรับสภาพ1 2 3ก็มีสิทธิ์ฟ้อง ต่อศาลอาญาฟ้องต่อศาลนี่ก็อาญาทุจริตได้ใช่ไหมแล้วนอกจากนั้นบุคคลอื่น อย่างพี่อย่างน้องเนี่ย
ฟ้องได้
ถ้าเห็นว่ามติครั้งนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ใส่อำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตรา 234 วงเล็บ 1นะที่ให้อำนาจคณะกรรมการป้องกันปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบมีการไต่สวนดำเนินคดีกับนักการเมืองที่กระทำผิดต่อรัฐธรรมนูญและกฎหมายตลอดจนจริยธรรมด้วยนะครับ
ค่ะ กรณีท่านต่อศักดิ์อะค่ะไม่ได้เป็นนักเรียนนายร้อยแบบนี้เคยมีใครที่ไม่ได้เป็นนักเรียนนายร้อยแล้วมาดำรงตำแหน่งถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มันไม่ใช่สำคัญน้องมันไม่อยู่ในกติกานี้
อ๋อเข้าใจ
มันจะเป็นใครก็ได้นะ
ใช่
อืม
จะมาบอกต้องเป็นนักร้อยเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมันก็ไม่ถูก
ค่ะ
เราต้องยอมรับความจริงว่าคนก็มีความรู้ความสามารถใช่ไหม
เราไม่ได้ปิดกั้นเรื่องนั้นไว้
ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องนี้
ใช่ไหม
ค่ะ
เอางี้ถ้าถามมาพลเอกเผ่าสารสินไม่ใช่นักเรียนร้อยตำรวจ
อ๋อ
อ๋อครับเข้าใจแล้ว
เข้าใจไหม
ไม่ใช่คนแรกเนาะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาบอกเอ้ยต่อศักดิ์ไม่ใช่นักเรียนมันไม่เกี่ยวมันไม่มีกติกาถ้าต่อศักดิ์ก็มีความรู้ความสามารถสูงกว่าคนอื่นมีสูงสูงมันก็เป็น
ค่ะ
ก็น่าจะได้เป็น
ได้
อ่า
ใช่ไหมแต่
ป่าครับป่าครับ
ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
นะเขาเอาเปรียบคนอื่นมาจนได้ทั้งก้าวไกลเห็นไหมบอกแม่งตัวช้าง
อื
ใช่ไหม
ม
นะแอบอ้างกันมาทุกปีปียอมกันมาทุกปี
ป่าครับแล้วอย่างนี้พี่ต่อเขาจะกดดันไหมหรือว่าเขาก็ทำหน้าที่ไปเพราะว่าเขาได้ อะไรมาได้ตามที่เขา
เขาแน่นะข้ามมาได้ตั้ง 7-8 ครั้งเนี่ยเดี๋ยวถ่ายไปดูหน่อยดิ
ก็คง
อืม
นะเดี๋ยวให้ถ่ายไป
ค่ะขอถ่ายด้วยค่ะ
นะ
จะทำงานได้ไปเรื่อยๆปกติเหมือนที่ผ่านมา
มันไม่แน่นะคนเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำงานคนเดียวที่ไหนอ่ะ
ค่ะ
มันต้องบังคับบัญชาข้าราชการตำรวจอีก200,000 กว่าคนให้ทำงาน ถ้าคนมีความรู้ความสามารถนะ มันก็จะทำงานได้แต่ถ้าคนขาดความรู้ขาดประสบการณ์นะ มันก็ทำงานไม่ได้หรอกเข้าใจไหม
ครับ
นะคนเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยต้องเป็นนักบริหารนะ จะถือว่าไอ้โตขึ้นมานะสืบสวนปราบปรามจับกุมโจรผู้ร้ายไม่พอนะ
ค่ะ
มันต้องเป็นนักบริหาร นะคุณจะทำไงให้ตำรวจทั้ง200,000 คนเนี่ยเป็นคนที่มีคุณภาพ มีคุณความรู้ความสามารถมีจิตสำนึกความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานสามารถไปทำงานให้กับประชาชนได้ใช่ไหมทำไงถึงให้ตำรวจพวกนี้มีเงินเดือนสูงมีสวัสดิการที่ดีนะทำไงให้องค์กรนะ
ค่ะ สวัสดิการ ค่ะ
กระทัดรัดนะสามารถบริการประชาชนได้งบประมาณจะเป็นยังไงต่างๆเหล่านี้นะต้องทำให้ได้
ที่เขาบอกว่างบหลวงไม่พอทำคดีที่ท่านโจ๊กออกมาพูดก่อนหน้านี้ค่ะในฐานะที่ป่าเป็นอดีต
จริงๆแล้วเนี่ย
ข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่มองเรื่องนี้จริงไม่จริงยังไงคะ
จริงๆมันไม่ได้มีงบให้ทำคดีเลย
อืม
นะ
ค่ะ
มันมีแต่ว่าเฮ้ย นะใครทำไปราชการที่ไหนก็ให้เบิกเบี้ยเลี้ยงไปค่าเช่าที่พักไปนั่นเอง
ค่ะ
ยิ่งทำงานในกรุงเทพเนี่ย นะเราเป็นข้าราชการตำรวจนะทำงานอยู่ในส่วนราชการของตัวเองอย่างตำรวจนครบาลหรือที่ทำงานตำรวจแห่งชาติถือว่าอยู่ในกรุงเทพทำงานในกรุงเทพคุณไปสืบจับผู้ร้ายในกรุงเทพทั้งหมดเนี่ยนะ คุณไม่มีเงินเพิ่มให้นะคุณก็จะมีแต่เงินเดือนเบี้ยเลี้ยงก็ยังไม่มี
ค่ะ
แต่ถ้าคุณเดินทางข้ามไปภาคหนึ่งภาค 7ภาค 2ไปไหนถึงจะมีเบี้ยเลี้ยงมีค่าโรงแรมให้
ค่ะ
เบี้ยเลี้ยงก็คือเบี้ยเลี้ยงค่ากินอยู่วันละเท่าไหร่กินมันก็หมดไปแล้ว
ค่ะ อ่า
ค่าโรงแรมเท่าไหร่ก็หมดไปแล้วแล้วคุณจะมีเงินใช้ในการสืบสวนป้องกันปราบปรามอาชญากรรมยังไงเพราะฉะนั้นที่ถามมาที่โจ้ก็แถลงนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันต้องใช้จริงๆนะ
อืม
เงินที่จะใช้ในการสืบสวนปราบปรามอาชญากรรม
ค่ะ
คนเป็นผู้นำเนี่ยนะอย่างพี่พลตำรวจเอกไปกับในสิบในร้อยในพันในพลนะ
ค่ะ อืม
ไปเยอะๆอย่างเงี้ย
จะให้ลูกน้องมาดู
เราต้องจ่าย
ค่ะ
เงินให้ลูกน้องไหม
ค่ะ
กินอยู่ก็ต้องจ่าย ถูกไหม
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายก็ต้องจ่ายนะเพราะฉะนั้นมันต้องใช้เงินในการทำงานสมัยพี่ก็เคยใช้
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ของพี่ใช้วิธี ตั้งมูลนิธิ พี่ตั้งมูลนิธิตั้งแต่อยู่นาแก นะมีคน ศรัทธามาร่วมงานนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะหรือจัดงานทอดพระป่าส่วนหนึ่งถวายวัดอีกส่วนหนึ่งเข้ามูลนิธิอย่างเงี้ยก็เอามาใช้ในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม ของโจ๊กหรือในตำรวจคนอื่นเขาจะใช้วิธีการไงก็เป็นเรื่องของเขานะแต่เรามีความจำเป็นที่ต้องใช้เงิน
ค่ะ ค่ะ
นะในการ ปราบปรามอาชญากรรมเพื่อให้บ้านเมืองสงบสุขเรียบร้อยแต่ถ้ามีผู้บัญชาคนไหนบอกว่าไม่เกี่ยว นะผมทำแค่นี้ มีเงินเดือนแค่ไหนผมก็ทำแค่นี้ โดยไม่คำนึงเป้าประสงค์ประสิทธิภาพของงานนะมันก็จะ ไม่ได้ประชาชนก็จะลำบากไม่รู้จะพึ่งใครเหมือนกันแต่ผู้บัญชาที่สนใจความสงบสุขเรียบร้อยความ บ้านเมืองของพี่น้องประชาชนอะไรต่างๆที ต้องพยายามที่จะทำให้สู่เป้าหมายให้ได้ใช่ไหม
เดินหน้าให้ได้
ใช่ไหม
สุดท้ายค่ะป๋า ผลออกมาเป็นแบบนี้แล้วท่านโจ๊กอยากให้ป๋าวิเคราะห์นิดนึงจะไปยังไงต่อจะสามารถทำงานอยู่ในสายเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไหมจะเดินหน้าได้ไหมคะท่าน
ได้ นะไม่มีปัญหาเลย
ค่ะ อืม
ก็มาอยู่ที่ในช่วงนี้ที่ยังไม่มีการฟ้องร้องไม่มีการเปลี่ยนผลต่อศักดิ์เขาก็ยังเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติใช่ไหม เขาก็ต้องแบ่งงานให้รองลอยให้รอง
ค่ะ
สุรเชษฐ์ให้รองอภิรักษ์ให้รองใหม่ที่จะขึ้นมา
มาทำงานเหมือนเดิม
ใช่ปะ
ค่ะ
ถามว่าคนพวกนี้สมมุตินะ
ค่ะ
โอ้เขาหมดกำลังใจแล้วเว้ย แค่หมดกำลังใจแทนที่ก็จะทุ่มงานให้มันกระทบต่อประชาชนไหม
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเอาละ ไม่รู้คุณแน่คุณอยากเก่งคุณทำไปคนเดียวดิ
ค่ะ
เป็นไง ใช่ไหม
โอเค
นี่มันกระทบหมดนะมันไม่ใช่ว่าไม่กระทบนะแต่ถ้าทุกคน ทำงานเต็มที่นะอย่างพี่เป็นสารวัตรใหญ่นะแกนะ พี่มีลูกน้องอยู่500กว่าคน พี่แก้ไขปัญหาให้ลูกน้องหมด
ค่ะ
นะ เป็นไงเฮ้ยทำไมเงินเดือนเหลือ20 บาทวะอ๋อ
หมดแล้ว
ไปจับจ่ายใช้สอยหมดสิ้นเดือนก็มาหัก เอ๊ะทำไมเป็นหนี้เป็นสินไปกู้ยืมเงินใครร้อยละ 10 ร้อยละ15ทำไม
ค่ะ
เราก็ต้องคิดและแก้ไขปัญหาให้ลูกน้องทำไงตั้งร้านค้าสวัสดิการค้าขายบอกเอามาซื้อกันที่นี่คนนอกก็มาซื้อที่นี่มีกำไรนะเอา
ค่ะ
กู้ไป1% ไปใช้20%หมดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะตั้งมูลนิธิกองทุนให้ทำงานตรงนี้ตำรวจสมัครใจไปทำงาน
ค่ะ
สมัครใจไปตายเข้าใจไหม
ค่ะ
นะที่อยู่นาแกเพราะเขามีขวัญกำลังใจมีสวัสดิการที่ดีไป นะเข้าป่า เขาสมัครใจไปไม่ได้สนใจนั้นจะได้กลับมาไหมเพราะไปเนี่ยมันก็เห็น
ค่ะ
เดี๋ยวบาดเจ็บล้มตายมั่งอะไรเงี้ย
ค่ะ
นะครับงั้นตรงนี้ถ้าเผื่อไม่ เขาหมดกำลังใจแล้วผลมันก็กระทบต่อการทำงานนะครับ
ค่ะได้
ครับเดี๋ยว
ขออนุญาตเก็บ
ขอใบนะครับขออินเสิร์ต
ภาพ อินเสิร์ตนิดนึงค่ะ
เอาใหม่พี่เอาใหม่
อ้วนอ่ะช้า
เนี่ยตรงนี้ถึงศาลแล้วน่าดู
เดี๋ยวไปฝั่งนี้ก็ได้ค่ะขออนุญาต ให้ฝั่งแบบชี้ๆหน่อย
ออกเลย
เอาเลยครับเอาเลย
ขออนุญาตเก็บเข้าเฟรมเก็บภาพอินเสิร์ต2-3ช็อตค่ะ ต่อแถวสิต่อแถวรอก่อน
คนละข้างเลยก็ได้
หนูไม่ถ่ายไปเลย
ถ่ายค่ะแต่เดี๋ยวขอเก็บภาพประกอบด้วย
มีเงาไหม
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวทางกล้องใหญ่จะเก็บตอนที่ตอนนี้ก็คือ ระยะเวลา
อันนี้เรียนตามระดับอาวุโสก่อน เนี่ยร้อยสุรเชษฐ์กิจรัตน์ต่อศักดิ์นี่ถูกต้องใช่ไหมนี่การเลื่อนตำแหน่ง